只此今生就这样已足够。
ตอนที่202ลมโหม ไหนเลยกระโหลกไม่ร่วงตก 3 การดำรงอยู่ของสีเฟื่องเหนียน ก็เหมือนหินโสโครกกลางแม่น้ำ แม้ก่อให้เกิดคลื่นแตกซ่านกระเซ็นแต่ถึงอย่างไรก็ไม่อาจต้านทานมวลน้ำไหลหลากถาโถม ตอนเหนือของสมรภูมิเมืองหูโถ ทัพม้าที่มีฐานราบจัดขบวนสี่เหลี่ยมผืนผ้าอยู่สองปีกซ้ายขวา อาศัยความชำนาญในศาสตร์ธนูระดมยิงกดดันกำแพงเมืองหลายรอบแล้ว พลโล่แนวหน้าตั้งโล่ขึ้น พลธนูแนวหลังก็แหงนยิงสวนหาธนูที่ซัดมาจากกำแพงเมือง ระหว่างพลโล่และพลธนู มีบันไดเมฆาและหอคู่แทรกในขบวนดึงดูดความสนใจของธนูหน้าไม้เปยเหลียง พลทหารแข็งแรงกำยำของเปยมังซึ่งรับหน้าที่เป็นเดนตายแนวหน้า ต่างไม่ได้สวมเกราะหนักอึ้ง สวมเพียงเกราะเบาเท่านั้น มือหนึ่งถือโล่ อีกมือถือดาบมัง เดนตายเหล่านี้ วิ่งมาหยุดห่างจากกำแพงเมือง159แล้วเริ่มพุ่งตัวบุกประชิดกลูเข้าไปปีนป่ายกำแพงเมือง ทหารราบยกบันไดเมฆาเกือบ100ตัวพาดเชิงเทิน หอคู่10 กว่าตัวสูงเท่ากำแพงเมืองก็ถูกเข็นมาตั้งใกล้ๆกำแพงเมือง บัดนี้ประหนึ่งเปิดเผยโฉมหน้าอัปลักษณ์ดุร้าย พลธนูที่ซ่อนตัวในหอคู่ล้วนเป็นมือธนูจากทุ่งหญ้าเป่ยมัง ยิงได้แม่นกว่าพลธนูที่อยู่ด้านหลังพลโล่แนวหน้า บันไดที่ติดอยู่ด้านบนสุดของหอคู่ ยื่นออกเกาะเกี่ยวกำแพงเมืองแน่นมันฝีในกระดูก ทหารราบที่เข็นบันไดเมฆาประชิดเริ่มปีนขึ้นบันได โล่ที่ถือในมือเล็กกว่าทหารราบทั่วไป ทหารเหล่านี้ ปีนเพื่อเปิดทางให้ทหารด้านหลังไม่คาดหวังว่าจะปีนได้สูงถึงยอดกำแพงเมือง จึงไม่ได้ถืออาวุธ ใช้เลือดเนื้อและชีวิตแลกความสำเร็จในการโจมตีกำแพงเมือง ที่ไกล ข้างกายตงจัวมีทัพม้าคุ้มกันปรากฏขึ้น ชุดเกราะวาวาม ในมือถือธนูหน้าไม้เบาและพกดาบรบ ข้างอานม้าแขวนทวนยาว เป็นทัพองครักษ์เชี่ยเสีย ทัพม้าเกราะหนักเพียงทัพเดียวของเปยหมังที่ยังไม่ปรากฏตัวต่อโลกลา ก็ต้องคัดเลือกมาจากทัพองครักษ์เชี่ยเสีย ทัพองครักษ์เชี่ยเสีย200นาย คุ้มกันบุรุษหนุ่มสาวคู่หนึ่ง บุรุษสวมชุดมังสีเหลืองอ่อน ผิวพรรณหยาบกระด้าง สีหน้าซีดเผือดดูเหมือนคนป่วย นั่งบนหลังม้าเหงื่อโลหิต ค้อมเอวเล็กน้อย เด่นชัดว่าขี้ขลาดหวาดกลัว กลับเป็นสตรีสาวที่ดูสุขุมมั่นใจ ปรับตัวเข้ากับบรรยากาศในสมรภูมิได้ดีกว่าบุรุษข้างตัว นางหรี่ตามองไปทางกำแพงเมือง มองเงาร่างที่ทลายค่ายใกล้เข้ามาทุกที นางคือชายาของรัชทายาท มีชื่อกวีนิพนธ์วหารกู เป็นศิษย์ของสำนักมากบีคีตะ นางอยากเห็นตัวต้นตอหายนะที่ทำให้สำนักของนางพังคลืนไปกว่าครึ่ง เยียลี่หงไฉรัชทายาทเปยมัง เอ่ยเสียงเบาว่า ตาอ๋องราชสำนักใต้ คนผู้นั้นทลายค่ายมุ่งเข้ามาเรื่อยๆ พวกเราควรถอยหลังไปหน่อยหรือไม่ ตงจัวหัวเราะฮือๆแต่ไม่เอ่ยอันใด ตี้อู่หูอนุภรรยาของตงจัวขมวดคิ้วเล็กน้อย เมื่อก่อนเคยได้ยินสตรีที่แย่งกันเป็นภรรยาหลวง เล่าว่าตอนเด็กๆเยลี่หงไฉเคยตกใจจนเสียขวัญ เติบใหญ่มาตอนนี้ กลับเหมือนฮ่องเต้องค์กรเจ็ดแปดส่วน แต่ยังขาดพร่องความกล้าหาญ ถึงขั้นหน้ามืดวิงเวียนเมื่อเห็นโลหิต ทุกครั้งที่ออกล่าสัตว์กับฮ่องเต้หญิง ต้องอาศัยองครักษ์เชี่ยเซียช่วยล่าสัตว์มาหลอกว่าล่าด้วยตนเองถึงจะผ่านด่านมาได้ ตี้อูหูเข้าใจกระจ่างฉับพลัน หากเยลี่หงไฉปราดเปรื่องปรีชาเหมือนพระบิดา เกรงว่าคงเสียชีวิตไปตั้งแต่ยังเยาว์เหมือนลูกหลานมังกรแซ่เยลี่รายอื่นๆแล้ว เยลี่หงไฉเหมือนรู้ตัวว่าข้อเสนอของตนดูไม่ดี จึงหาทางลงให้ตนเองแซงทำท่าสุขุมและกล่าวว่า ตาอ๋องราชสำนักใต้ พวกเราไม่ใช่จะรอเทพกองทัพหรอกหรือ เป่ยเลียงอ๋องทลายค่ายลึกเข้ามาเรื่อยๆ หากพวกเราอยู่ค่อนไปทางด้านหน้า คนแซ่สีย่อมปะทะกำแพงแข็งอย่างต้าอ๋องราชสำนักใต้ก่อน จนต้องล่าถอยกลับไป ถึงตอนนั้นเขาได้ลิ้มรสอุปสรรค กลายเป็นเต่าหดหัวในเมืองหูโถไม่ออกมาอีกแล้ว มิใช่ทำให้ต้าอ๋องราชสำนักใต้เสียการใหญ่หรอกหรือ ตงจัวค่อยๆหันหน้ามา มองบุรุษร่างสูงใหญ่ที่ฐานะสูงส่งอย่างเป็นทางการ ยิ้มตาหยีแล้วเอ่ยว่า ที่รัชทายาทกล่าวมาก็ถูกต้องยิ่ง ทำตามที่ท่านว่ามาถอยไป509ว่าอย่างไร เยลี่หงไฉเอ่ยเสียงเบา809จะเหมาะสมกว่าหรือไม่ ตงจัวหัวร่อลั่น เตียนเซียว่าอย่างไรก็อย่างนั้น ทัพส่วนตัวสกุลตงและทัพองครักษ์เชี่ยเซียเริ่มล่าถอย ยอดฝีมือและค่ายหน้าไม้ก็เคลื่อนตามไปด้วย เยลี่หงไฉยิ้มได้ กระทั่งเอวก็ยืดตรงขึ้น ไม่ทราบว่ากำลังใจดีที่หลุดพ้นจากภาวะคับขันอันตรายหรือรู้สึกประสบความสำเร็จที่ตงจัวให้ความเคารพ เยลี่หงไฉดึงสายบังเหียนหันหัวมา กำลังจะหัวแทรกควบมาแต่ได้ยินเสียงตงจัวกระแอมหลายครั้ง จึงมองอย่างสงสัย ตงจัวพเยิดคางไปทางชายารัชทายาท เยลี่หงไฉถึงสังเกตเห็นว่าภรรยาตนเองยังอยู่กับที่ ไม่มีความคิดล่าถอยไปพร้อมตนแม้แต่น้อย จึงถอนหายใจเบาๆ ส่งสัญญาณให้ทัพองครักษ์คืบหน้าไปก่อน เขาหันหัวม้ามาถึงข้างกายนางแล้วถามเสียงอ่อนโยนว่า เป็นอะไรหรือ นางยกแส้มา ชี้ไปทางกำแพงเมือง เอ่ยเสียงเย็นชา บนสมรภูมิแห่งนั้น บุรุษเปยมังต่างดาหน้าเข้าหาความตาย เยลี่หงไฉยกมือขึ้นนวดคาง พยักหน้าและกล่าวว่า นั่นสิ เปยเหลียงกล้ากลำศึกอย่างแท้จริงแต่บุรุษแข็งแรงกำยำของทุ่งหญ้าไหนเลยเกรงกลัวความตาย นางค่อยๆหันหน้ามา มองบุรุษที่ร่วมเรียงเคียงหมอนแต่ฝันต่างกันมาหลายปี แววตาสลับซับซ้อน ไม่พอใจที่เขาไม่ได้ความ และสลดใจในความโชคร้ายของเขา ขณะเดียวกัน ยังแฝงคำถามต่อบุรุษที่จะกลายเป็นผู้นำของทุ่งหญ้าในอนาคต บุรุษทุ่งหญ้าไม่กลัวตาย กระทั่งเปยเลียงอ๋องยังกล้าเข้าสู่สมรภูมิด้วยตนเอง แล้วเยลี่หงไฉอย่างท่านเล่าว่าอย่างไร เยลี่หงไฉแทบไม่กล้าสบตาชายาโดยตรง ก้มหน้ากล่าวว่า ไปเถอะ นางวางแส้ลง ยิ้มเย็นชากล่าวว่า ถอย809ไหนเลยจะเพียงพอ ถอยกลับไปเมืองซีจิงโดยตรงจะดีกว่า นางหันหัวม้าแล้วห่อตะบึงไปทางเหนือ เยลี่หงไฉมองเงาหลังของนาง ริมฝีปากสั่นระริก สุดท้ายก็ยังไม่เอ่ยคำ ด้านหลังสามีภรรยาคู่นี้ ทางใต้ของเงาร่างบุรุษผู้นั้น สถานการณ์การรบเมืองหูโถกำลังดุเดือด แนวป้องกันของเมืองหูโถเรียกได้ว่าเป็นเลิศไม่เป็นรองใคร ทิศเหนือของแนวป้องกันนี้ มีกำแพงสูงถึง5 จั้งครึ่ง ยอดกำแพงอัดแน่นด้วยส่วนผสมระหว่างน้ำมันถัง ข้าวเหนียว และขี้เถ้า ลำพังส่วนนี้ก็สูงถึงจ้างกว่า ยังเพิ่มความแข็งแรงด้วยอีก7 ชั้น บนกำแพงเมือง นอกจากหอธนูหลักแล้ว ยังมีหอพิฆาตศัตรู12 แห่ง แท่นสำหรับหน้าไม้ขนาดใหญ่อีก8 แห่ง มีหอมุมอยู่ทางทิศตะวันตกและตะวันออก ช่องยิงธนูมีถึง 2,000 กว่าช่อง กำแพงเมืองด่านที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือสุดของหลีหยางแห่งนี้ กระทั่งอิฐแต่ละก้อนยังมีตราประทับ ระบุปี โรงเผาอิฐ และชื่อของนายช่าง เพื่อป้องกันไม่ให้นายช่างละเลยหน้าที่ ทิศเหนือของกำแพงเมืองยังแบ่งเป็น3 ตอน ได้แก่ ประตูหลัก หอธนู และหอปืนใหญ่ หลิวจี้หนูแม่ทัพบัญชาการหลักของเมืองหูโถ ยืนตระหง่านบนยอดหอธนู ทอดตามองสถานการณ์ทั้งหมด การอพยพขึ้นเหนือสมัยหงเจีย นำพานายช่างและปัญญาชนจำนวนมากไปเปยมัง ในบันทึกประวัติศาสตร์ ไม่มีครั้งใดที่ชนเผ่าเร่ร่อนเลี้ยงสัตว์จะเคลื่อนลงใต้ โจมตีกำแพงเมืองได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นนี้ เดนตายเปยมังที่ปีนป่ายกำแพงเจ็บตายไปกว่าครึ่ง แม้มีเดนตายหลายคนปีนขึ้นไปถึงยอดกำแพงสำเร็จ แต่สุดท้ายก็ไม่อาจยืนมั่น ที่ฐานกำแพง ซากศพกองทัพถมผสมกับทหารบาดเจ็บที่ยังไม่ทันลากออกจากสนามรบ ฝ่ายแรกเงียบงัน ฝ่ายหลังร้องโอดโอยโหยหวน การตายของพวกเขา มาจากหาธนูที่ระดมยิงใส่เหนือศีรษะ นอกจากนี้ยังมีน้ำมันร้อนลวกเทมาจากบนกำแพงเมืองและอาวุธต่างๆนานา ถึงขั้นมีก้านโจมตีคล้ายที่ติดตั้งในเรือยุทธการ มือธนูที่ซ่อนตัวในหอคู่ ก็สร้างความเสียหายไม่อาจดูเบาแก่กำแพงเมืองเช่นกัน ก่อนหน้านี้ พลธนูด้านหลังพุนโล่แงนหน้าซัดยิงธนู แต่ไม่ถูกที่สำคัญ ไม่ได้สร้างความเสียหายที่แท้จริง แต่มือธนูบนหอคู่ ซัดยิงจากตำแหน่งที่ขนานกันกับยอดกำแพงเมือง ทหารรักษาการเมืองหูโถถูกยิงใส่ลำคอ ทะลุเบ้าตา ถึงขั้นถูกยิงเจาะเกราะ บันไดเมคาในขบวนทหารราบพาดกำแพงเมืองไม่หยุด หลังจากทหารเดียนตายพันกว่าคนใช้ชีวิตเข้าแลกเปิดทางให้แนวหลังแล้ว เป่ยมังก็ไม่เปิดโอกาสให้เมืองหูโถหายใจหายคอแม้แต่น้อย ต่อมา จอมพลังเปยมังสวมเกราะโซ่และสวมหมวกเกราะเริ่มปีนป่ายกำแพง ทหารเดียนตายกลุ่มแรกที่ปีนเปิดทาง เป็นทหารราบเปยมังที่คล่องแคล่วปราดเปรียว ส่วนจอมพลังกลุ่มนี้เป็นทหารราบร่างกำยำสวมเกราะหนักของแท้ของจริง จอมพลังกลุ่มนี้ปีนกำแพงเมือง ต่อให้ถูกธนูยิงใส่จากยอดบนกำแพง จอมพลังกลุ่มนี้ก็เพียงแค่ชะงักไปเล็กน้อย แม้ถูกลูกธนูแหลมคมยิงปักแขน พวกเขาก็ไม่ล่าถอยแต่อย่างใด ทหารราบจอมพลังสวมเกราะเหล็กยกโล่ขึ้นกันเหนือศีรษะ สายตาเหลือบไปเห็นหอคู่ถูกก้านโจมตีจู่โจมจากกำแพงเมือง หอคู่สั่นคลอนรุนแรง ส่วนบนถูกกระแทกจนหักพัง มือธนู10 กว่าคนตายคาที่ หากธนูซัดยิงจากบนกำแพง ทหารราบจอมพลังและสหายร่วมรบต่างยกโล่ขึ้นกัน ทว่าอันตรายที่แท้จริงกำลังจะตามมา โซ่ยาว7-8 จัง มีตะขอเหล็กเกี่ยวอยู่ทุกสามเฉีย หวดขวับลงมาจากกำแพงเมือง ทหารราบที่ปีนบนบันไดเมคาถูกเกี่ยวด้วยตะขอ ร่างถูกดึงขึ้นไป ที่รอคอยพวกเขา คือทวนยาวคอยทิ่มแทง ทหารราบจอมพลังหลายนายตายอย่างอนาถ สีเฟื่องเหนียนที่บุกฝ่าเข้าไปใจกลางทัพศัตรู ยังคงคืบหน้าต่อไป ลักษณะการดังผาปล้องไผ่ แม้ไม่ได้ประมือกับผู้ใด แต่รับรู้ถึงรังสีฆ่าฟันเข้มข้นคอยติดตาม รังสีฆ่าฟันเหล่านี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่า มาจากยอดฝีมือมคายุทธของเปยมังที่คิดฉวยโอกาส ส่วนมากเป็นเขตขั้นอนุปรมาจารย์ ในกลุ่มทหารราบ200 นายที่อยู่ไกลออกไป มียอดฝีมือแฝงตัวอยู่ คนหนึ่งเขตขั้นวัชระ อีกคนเขตขั้นดัชนีอัศจรรย์ สีเฟื่องเหนียนเดินเป็นเส้นตรง สังหารคนโดยไม่มีลูกเล่นพิสดาร ส่วนมากใช้เคล็ดอักษรทลาย และเคล็ดอักษรโค้งของหวังซิ่วเซียนทวน ภายในรัศมี10 จั้งรอบตัวสีเฟื่องเหนียน ไม่มีผู้ใดรอดชีวิต แต่สีเฟื่องเหนียนไม่ได้กระหยิ่มยิ้มย่อง กลับจิตใจหนักอึ้งขึ้นทุกที ทะยานร่างไปทางธงใหญ่อักษรตรง ไม่ว่าผู้ใดล้วนทราบว่าผู้ที่กั้นขวางสีเฟื่องเหนียนได้ มีเพียงยอดฝีมือมคายุทธไม่กี่คน ทหารราบทั่วไปไม่มีความหมาย แต่ขบวนทหารราบเปยมังกลับไม่สะทกสะท้าน ไม่เปลี่ยนรูปขบวนแต่อย่างใด หากส่วนใดในขบวนโชคร้ายปะทะเข้ากับสีเฟื่องเหนียน ก็พร้อมยอมตาย สีเฟิ่งเหนียนรับทราบมานานแล้วว่าเป่ยหมั่งมีนโยบายชั้นต่ำลงดาบตะเปยเหลียง ตงจัวและไท่ผิงลิ่งเด่นชัดว่าทะเยอทะยาน คิดใช้เปยเหลียงเป็นหินลับมีด ก็เหมือนกับสีเฟิ่งเหนียนใช้ทั่วป่าผูซ่าช่วยสั่งสมสภาวะการ แต่ที่ทำให้สีเฟิ่งเหนียนรู้สึกหนักอึ้งก็คือ แรกเริ่มมีแค่ไม่กี่คน อย่างตงจัวและไท่ผิงลิ่งที่มีจิตใจทะเยอทะยานและมีปณิธานยิ่งใหญ่นี้ จากสถานการณ์การรบอันดุเดือดเลือดพล่านของเมืองหูโถและปากน้ำเต้า ทหารเป่ยหมังเริ่มคุ้นเคยกับการลงจากหลังม้ามารบภาคผืน ตอนนั้น สีเฟิ่งเหนียนนำทัพโยโจรบนอกปากน้ำเต้า ไม่เห็นฉงฉานนำกำลังโจมตีกำแพงเมืองจึงไม่ประทับใจอันใดนัก แต่พอมาเห็นพวกเขาเคลื่อนขบวนและผลัดเปลี่ยนกำลังอย่างมีระบบระเบียบเข้าโจมตีกำแพงเมืองครั้งนี้ ถึงพบว่าทัพใหญ่ร้อยหมื่นของเป่ยหมังทุ่มเดิมพันสุดตัว มีโอกาสชนะสูงยิ่ง จู่ๆสีเฟิ่งเหนียนก็นึกโมโห เป่ยเหลียงพื้นที่แค่ประชากรน้อย เขาชิงเหลียงได้อนุปรมาจารย์มาสักคนก็ต้องใช้งานอย่างระวัง ต่อให้เป็นสีเฟิ่งเหนียน ก็ต้องปฏิบัติด้วยมารยาทต่อหมีเฟิ่งเจียปรมาจารย์มัคคากระบี่เขตขั้นดัชนีอัศจรรย์ แต่บนสมรภูมิแห่งนี้ เขตขั้นอนุปรมาจารย์ตายไปแล้วหลายคน ก่อนหน้านี้ก็ปรากฏโฉมมา3คน ต่อมามีอีก2คนเข้าขวางทาง ถูกเขาขว้างธนูปลิดชีพอีกหนึ่ง ชั่วพริบตาก็มีถึง6คนแล้ว ทั้งเขาชิงเหลียงและห้องเรียดนาม มีเขตขั้นอนุปรมาจารย์ออกโรงพร้อมกันแบบนี้ได้กี่คน ขณะที่สีเฟิ่งเหนียนจะลงมือสังหารอำมหิต จู่ๆปรมาจารย์มคายุทธเหล่านั้นก็ถอนกำลังออกจากสนามรบ เขาเงยหน้ามองไป ที่แท้ ธงใหญ่ของต้าอ๋องราชสำนักใต้เริ่มเคลื่อนไปด้านหลัง คิดล่อศัตรูเข้าไปติดกับหรือ สีเฟิ่งเหนียนพลันชะงักท่าราง จวนผู้พิทักษ์แดนด่านไหวหยาง เพื่อป้องกันเหตุไม่คาดคิด โยกย้ายกำลังทัพม้าจากเมืองฐานที่มั่นหลิวหยาและเทียฟูหลิงมาอย่างสอดคล้องกัน ทันทีที่เปยมังใช้ทหารม้านับพันล้อมสีเฟิ่งเหนียน ทัพม้าจากสองฐานที่มั่น เตรียมการรับมือในแง่ร้ายที่สุดไว้แล้ว กระทั่งหลิวจี้หนูก็ประกาศชัดแจ้งว่าทัพม้าในเมืองบุกออกไปได้ทุกเมื่อ จู่ๆสีเฟิ่งเหนียนก็รู้สึกมีลางสังหรณ์ จุดที่ตงจัวหรือเปยมังคิดบุกทะลวงเข้ามาจริงๆ ไม่ใช่เมืองหูโถ ไม่ใช่ปากน้ำเต้า แต่เป็นหลิวโจที่ทั้งเปยเหลียงและเปยมังต่างจับตามอง แต่สุดท้ายทั้งสองฝ่ายก็ปล่อยวางไปอย่างเงียบๆเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไป ตอนนั้นสีเฟิ่งเหนียนตกอยู่ในภาวะคับขันอันตราย เสนอกลยุทธ์สถานผู้คนต่อชูลู่ซันและหยวนจั่วจง ให้ทัพอาชามังกรต้าเสียและทัพม้าเกราะหนักเป็นกำลังหลัก เคลื่อนกำลังเป็นบริเวณกว้างเขมือบทัพของหยางหยวนจ้านที่ปากน้ำเตา เชิญท่านลงโอ่งก่อนแล้วค่อยจับตาภาพในโอ่ง แต่ก่อนที่กลยุทธ์นี้จะดำเนินการ เป็นไปได้หรือไม่ว่าเป่ยหมังจะเปลี่ยนแผนมาลองเขมือบหลิวโจ เขายืนอยู่กับที่ หันไปทางตะวันตก ชะเง้อมองหลิวโจที่อยู่ไกลโพ้น ตอนนี้เอง ปรากฏ20กว่าคนควบขี่อาชาเข้ามา แต่ละคนพกกระบี่ ไม่ทราบว่าคนกลุ่มนี้ติดตามสีเฟิ่งเหนียนเข้าสู่สนามรบตั้งแต่เมื่อใด สองคนที่ขี่ม้าหน้าขบวน คืออูลิ่วติ่งมงกุฎกระบี่และชุยฮาองครักษ์กระบี่สุสานกระบี่สกุลอู อูลิ่วติ่งบังคับม้ามาถึงข้างกายสีเฟิ่งเหนียน ยิ้มหน้าระรื่นถามว่า ถึงกับไม่กล้าคืบหน้าเชียวหรือ สีเฟิ่งเหนียนนิ่งเงียบ หลับตาลงด้วยความเคยชิน ขมวดคิ้วเอ่ยเสียงทุ้มว่า บอกเรื่องหลักมา อูลิ่วติ่งนิ่งเงียบทันที เอ่ยอย่างจนใจ ผู้พิทักษ์แดนฉูลู่ซัน ให้ข้านำคำมาบอกท่าน กล่าวว่าเขารู้สึกว่าตงจัวเจ้าเล่ห์แฝงเจตนาร้าย เมื่อวานนี้จึงกระทำโดยพละการนำผู้คุ้มกันส่วนตัว100 กว่าคนเร่งรุดไปหลิวโจวแล้ว แต่ว่าที่รอยต่อของเหลียงโจวและหลิวโจว เขามีกองกำลัง 8,000 นายซุ่มอยู่ที่นั่นนานแล้ว รอเป่ยหมังเล่นวิธีนี้อยู่ ผู้พิทักษ์แดนฉูลู่ซันยังบอกว่า 8,000 คนนั้นเป็นบุคคลยากรับมือที่รวบรวมอย่างเร่งด่วนจากหลายๆที่ ไม่มีเขาไปนำทัพด้วยตนเอง ย่อมควบคุมทหารเก่าเหล่านั้นไม่อยู่ สีเฟิ่งเหนียนปล่อยหัวร่อลั่นโดยไม่มีเขาลางมาก่อน ไม่ว่าอย่างไรก็หยุดไม่ได้ อูลิ่วติ่งหันไปถามชุยหา วิปลาสไปแล้วหรือ กว่าสีเฟิ่งเหนียนจะหยุดหัวร่อก็ไม่ง่าย มองไปทางธงใหญ่อักษรตรงที่อยู่ไกลๆทางเหนือ ยิ้มเล็กน้อยแล้วถามว่า กล้าบุกทะลวงค่ายไปข้างหน้ากับข้าอีก2 ลี้หรือไม่ อูลิ่วติ่งตอบโดยไม่ลังเล ข้าแค่คนส่งสาร ไม่กล้า ชุยหาลืมตาขึ้น เอ่ยเสียงเรียบกับสีเฟิ่งเหนียน ขอท่านอ๋องวางใจด้านหลังได้ สีเฟิ่งเหนียนพยักหน้า ทหารเก่า 8,000 นายที่รวบรวมขึ้นในเวลากระชั้น อันที่จริงก่อนสกุลสีจะเดินทางเข้าเปยเหลียง ไม่มีการจัดตั้งทัพสกุลสีอย่างเป็นระบบ ถึงขั้นขณะฉูลู่ซันนำพันทหารม้าบุกเบิกสู่ ก็ไม่มีคำว่าทหารสายหลักอันใด แต่ไรมาแม่ทัพใหญ่มอบกำลังทหารให้เท่าใดก็เท่านั้น ทหารในสังกัดของฉูลู่ซัน หากไม่ตายเร็วที่สุดในทัพสกุลสี ก็เลื่อนขั้นเร็วที่สุด การศึกแม่น้ำเยี่ยลั่วบริเวณรอยต่อระหว่างเหลียงโจวและหลิวโจว เรียกได้ว่าสร้างชื่อให้ทัพของฉูลู่ซัน ตอนนั้นทหารที่รวบรวมจากที่ต่างๆมีถึง 8,000 นาย แต่เหลือรอดมาแค่ 400 นาย หลังจากสีเฟิ่งเหนียนเป็นเป่ยเหลียงอ๋องแล้ว เคยหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาสนทนาเป็นบางครั้งกับฉูลู่ซันซึ่งรับตำแหน่งผู้พิทักษ์แดนเป่ยเหลียง ถึงทราบว่า นับตั้งแต่ฉูลู่ซันเป็นผู้บัญชาการหลักนำทัพออกศึกน้อยใหญ่70 กว่าครั้ง ทหารที่พอนับได้ว่าอยู่ในสังกัดและรอดตาย มีถึง10,000 กว่าคน พวกที่มีอายุมากก็กลายเป็นผู้นำของตระกูลแม่ทัพ ส่วนพวกอายุประมาณ 40 ปีและยังไม่เป็นโลเป็นพาย อย่างน้อยก็เป็นถึงระดับหัวหน้าหมวดแล้ว บุรุษอวบอ้วนที่เพิ่งสวมชุดเกราะแล้วนั่งบนหลังม้าอาชากำยำ มองทัพทหารม้าตรงหน้า มีแต่ใบหน้าที่คุ้นเคย เขาหัวเราะเสียงกังวานแล้วเอ่ยถามว่า ทุกท่าน จากระดับแม่ทัพผู้บังคับการกองหรืออย่างน้อยก็หัวหน้าหมวด มากลายเป็นพลทหารเล็กๆในสังกัดของฉูลู่ซันอย่างข้า รู้สึกอย่างไรบ้าง ทัพม้าหัวร่อคลืน ฉูลู่ซันหรี่ตาแล้วเอ่ยว่า ได้ข่าวว่ามีไม่น้อยมาจากทัพทหารดาบเข้ามาปะปนบรรเลงอี ข้าฉูลู่ซันเห็นแก่อดีต ไม่ถือสาเรื่องเล็กน้อย คิดคิดแล้วแต่ละท่านตอนขี่ม้ายิงธนูในหลายปีมานี้ คงไม่มีใครร่วงตกจากหลังม้า ทหารม้าเหล่านั้นยิ่งหัวเราะดังกว่าเดิม ฉูลู่ซันเอ่ยด้วยสีหน้าดุดัน ทุกท่านส่วนมากรู้กฎอยู่แล้ว ติดตามข้าออกรบสังหารศัตรู ขอเพียงไม่ตาย กลับมาย่อมได้เลื่อนขั้น แต่ครั้งนี้ข้าต้องทำให้ทุกท่านผิดหวังแล้ว ตายหรือไม่ตายยังกล่าวได้ยาก แต่ถึงต่อให้ไม่ตาย ก็ไม่มีตำแหน่งให้เลื่อนขั้น กล่าวไว้ก่อน คราวนี้ศัตรูคือทัพม้าสายหลักของตงจัวแห่งเปยมัง อย่างน้อย20,000 คน พวกเรามีแค่ 8,000 จะทำอย่างไร เงียบงันไปทั้งสนาม ฉูลู่ซันประกบมือคำนับกระทันหัน เอ่ยว่า เช่นนั้นก็เชื้อเชิญทุกท่าน ท่องแม่น้ำเยี่ยลั่วกับข้าฉูลู่ซันอีกครั้ง